สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านสมาชิกที่กดติดตามรับฟังรับชมคลิปนะคะ สมาชิกที่เป็นคนไทยทำงานในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศและต่างจังหวัด ท่านสมาชิกที่เป็นนะเพื่อนบ้านของเราสปปลาวทุกคนทุกท่าน และท่านสมาชิกที่มอบ Super Thanks ให้แม่หมอนะคะ ขอบคุณมากสำหรับความรักความเมตตาคลิปดำคลิปนี้เราจะมาตรวจสอบพลังงานของคนที่อยากจะเข้ามาหยุมหัวคุณนะคะ มีหรือเปล่าทำงานไปครึ่งวันแล้วนะคะ มีพลังงานของใครที่จับจ้องอยากจะหยุมหัวคุณหรือเปล่านะคะ ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของคุณนะคะ มูลราศีมีน ราศีกรกฎ เนปจูนธาตุดิน พฤษภมังกร เมอร์คิวรีคนที่เกิดในวันพุธธาตุน้ำ แคปิคอนราศีมังกรธาตุดิน อคอเรสราศีกุมธาตุลม แอริสราศีเมษธาตุไฟ มาราศีเมษราศีพิจิก แล้วก็แคนเซอร์ราศีกรกฎธาตุน้ำ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและคนที่อยากหยุมหัวคุณ <coughs> มี สิบเอ็ด สิบสี่ หนึ่ง ยี่สิบเอ็ด สิบห้า สิบเจ็ด สี่ และสิบ นะคะ เรามาดูกันว่าเหตุผลที่เขาจะเข้ามาหยุมหัวคุณเนี่ยนะเกิดมาจากสาเหตุอะไร คุณไปทำอะไรให้เขาอยากจะหยุมหัวคุณนะคะ สาเหตุของคนที่อยากจะเข้ามาหยุมหัวคุณนะคะ มาดูซิพลังงานของคุณนะคะ เอสปอนมีการเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างนะ อาจจะเป็นการทำงานนี่เลย เป็นพลังงานของเพื่อนร่วมงาน หรือว่าคนที่จับจ้องนะ การทำงานของคุณ ผลงานของคุณนะ ซึ่งเขามีการที่แบบสอดส่องดูพฤติกรรมของคุณด้วยนะ งานที่คุณทำเนี่ย เขารู้สึกว่า เฮ้ย คุณไม่ได้ตั้งใจทำเนี่ยนะ คุณทำแบบเออเรียกว่าไม่รอบคอบไม่ละเอียดนะ เขารับรู้ถึงความที่ไม่ถูกต้องอะไรบางอย่างนะคะ คุณต้องทำแบบนี้สิอารมณ์นี้นะ ในสิ่งที่เขาจับจ้องนะ เขารู้สึกว่าคุณทำไม่ถูก มันไม่ใช่เนี่ย เขาเอ่อทำแบบนี้มา เขาเคยถูกสอนมา เขาเคยเรียนมานะ มันต้องเป็นแบบนี้สิ อยากจะพูด อยากจะบอกคุณเลยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่สอดส่อง เป็นพลังงานของผู้รู้เป็นพลังงานของครูบาอาจารย์นะ รวมทั้งคนที่อยากจะช่วยเหลือคุณด้วยนะ ในงานในสิ่งที่คุณทำ เหมือนมีความหวังดีนะ แต่อาจจะทำให้นะ เอ่อการที่เขาจะเข้ามาสอนคุณเนี่ยอาจจะทำให้คุณรู้สึกเครียดหรือว่าวิตกกังวลใจก็ได้หรือว่าเป็นการถ้าแบบคุณทำงานโซเชียลเขาก็อยากจะเข้ามาคอมเมนต์นะคะว่ามันไม่ใช่เธอมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะรู้สึกแบบคืออยากจะแสดงออกนะคะเก้าดาบเนี่ยคือเครียดคือรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไม่ถูกต้องมันไม่สมควรมันไม่เป็นแบบนั้นนะคะเอออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณก็ได้โดยเฉพาะใครที่แบบมีในเรื่องของเอ่อตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะที่มันเขาอาจจะเป็นหัวหน้างานของคุณด้วยก็ได้นะเขาอยากจะเข้ามาสอนอยากจะเข้ามาบอกคุณแต่กลัวนะจะเกิดความกดดันกับคุณด้วยนะนี่คือพลังงานของคนที่เห็นว่าคุณทำผิดนะแล้วอยากจะเข้ามาบอกอยากจะเข้ามาสอนและอีกพลังงานหนึ่งเป็นพลังงานของคนที่แบบมีความรักแล้วก็คิดถึงคุณด้วยนะอยากจะส่งข้อความมาหาคุณนะคะเรามาดูซิว่าพลังงานหยุมหัวเออนะคะว่าสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณพูดสิ่งที่คุณทำงานอยู่มันไม่ถูกต้องนะคะเขาอยากจะหยุมหัวคุณเนี่ยเพราะอะไร <laughs> อะไรที่ทำให้เขาอยากหยุมหัวคุณมากที่สุดเรื่องที่หนึ่งนะคะประมาณที่แบบว่าตัวของคุณเนี่ยทำไมไม่สนใจใครเลยนะคะประมาณที่เหมือนเขามีความห่วงใยมีความคิดถึงคุณมากๆเลยนะแล้วก็เออเหมือนเห็นชีวิตของคุณเนี่ยนะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงนะแต่ทำไมถึงเหมือนกับว่าเอออาจจะเกิดมาจากตัวของคุณเนี่ยเหมือนพยายามที่จะปลีกตัวไม่ให้คนอื่นๆเข้ามาล้ำเส้นเข้ามาก้าวก่ายการทำงานของคุณอ่ะคุณก็จะทำของคุณไปอย่างสนุกสนานนะคะใช้ความรู้ความสามารถของคุณไปแล้วคุณก็อาจจะไม่ต้องการที่จะให้พลังงานของคน toxic หรือว่าคนที่คิดไม่ดีพูดไม่ดีกับคุณเข้ามาก้าวก่ายในชีวิตของคุณอ่ะพลังงานคุณดูเป็น The Emperor นะเออฉันรู้แล้วว่าฉันต้องทำยังไงนะคะทำให้เหมือนกับพลังงานของคุณดูแบบเรียกว่าไม่สนใจไม่แคร์นะคะไม่ใส่ใจไม่สนใจพลังงานลบนะใครอย่าเข้ามานะฉันพร้อมที่จะฟาดฟันฉันพร้อมที่จะโต้ตอบนะฉันคิดว่ามันถูกแล้วอารมณ์นี้นะคะตัวของคุณเนี่ยแล้วก็เหมือนกับว่าพลังงานตรงนั้นอยากจะเข้ามาบอกคุณแต่ไม่กล้าเห็นคุณหน้าดุๆนะคะอยากจะหยุมหัวคุณจังเลยคุณจะดื้อไปทางไหนเนี่ยฮะอารมณ์นี้เลยนะคะและพลังงานที่สองที่อยากจะพูดแล้วก็ติดต่อมาหาคุณขออนุญาตไปกลับ <laughs> น่องไก่นะคะทอดน่องไก่ไว้ มีความ คลิปนี้นะคะ ต้องขออนุญาตท่านสมาชิกแม่หมอ ทำกับข้าวไว้อยู่ และพลังงานที่สองที่อยากจะหยุมหัวคุณเป็นพลังงานของ Knight of Wands อาจจะอยู่ไกลจากคุณนะ แล้วเขาก็มีการส่องนะคะ มีการดูติดตามโซเชียลของคุณเป็นระยะระยะนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกแบบคิดถึงอะนะคะ อยากจะหยุมหัวยังไงก่อน หยุมหัวที่แบบเห็นแต่คุณอะโฟกัสในเรื่องของการเงินแล้วก็การงาน ไม่สนใจเขาเลยนะคะ ทั้งๆที่เขาคิดว่าคุณเนี่ยน่าที่จะรักและก็สนใจเขา สรุปแล้วเธอสนใจแต่เรื่องงานเรื่องเงินใช่ไหม อารมณ์นี้อยากจะหยุมหัวคุณจริงๆเลยนะคะ ไม่มีเวลาให้หัวใจตัวเองบ้างเลยหรือไง นะคะ และพลังงานที่สามที่อยากจะเข้ามาหยุมหัวคุณนะคะ เป็นพลังงานของคนที่แบบ รู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ย The Justice มีการตัดสินใจนะคะ ที่จะ เรียกว่าเป็นพลังงานของคนที่ตัวของคุณเนี่ยเขามองว่าตัวของคุณคือ ไม่สนใจไม่เอาอะไรนะคะ คือฉันต้องการที่จะ อยู่ในพื้นที่ของฉัน ฉันไม่ต้องการพลังงานลบใดๆเข้ามาในชีวิตของขัดของฉันนะคะ อย่ามายุ่งกับฉัน อารมณ์ที่แบบตัวของคุณน่ะถือดาบเตรียมฟันเลยนะ ใครอย่ามายุ่งกับฉันนะ ฉันจะทำงาน ใครอยากจะมายุ่งกับฉันนะ ฉันจะหาเงินนะคะ อารมณ์เนี้ยไม่มีใครที่จะ เรียกว่าเข้ามาล้มเลิกความตั้งใจของคุณได้อะคุณดูจริงจังดูเด็ดขาดดูแบบ เรียกว่าถ้าไม่มีเหตุผลพอนะ ถ้าไม่มีธุระอะไรกับฉันเนี่ยไม่ต้องมาคุยกันเลยนะ อารมณ์นี้นะคะ ซึ่งพลังงานตรงนี้อยากจะหยุมหัวคุณมากเลย ประมาณที่แบบขนาดเขาอยากจะเข้ามาเอาเงินมาให้คุณ หรือว่านะ ทักมาประมาณที่แบบมาขอดูดวงกับคุณก็ได้ ถ้าคุณเป็นหมอดูเนี่ย หรือว่าทักเอาของมาให้คุณก็ไม่กล้าทักเลยอะนะคะ พลังงานตรงนี้อยากหยุมหัวคุณมากๆเลย คุณดูแบบปิดกั้นตัวเอง และพลังงานของคนที่อยากจะหยุมหัวคุณคือ เป็นในเรื่องของคนในครอบครัวเนาะ เป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนที่ เรียกว่าอยู่ใกล้คุณก็ได้นะ เป็นคุณลูกคุณหลานนะคะ รู้สึกว่าตัวของคุณเนี่ย The Star The Star พอมันอยู่เดี่ยวๆตรงนี้เป็นพลังงานของคนที่แบบมี safe zone เป็นของตัวเอง ขนาดเอ่อญาติญาตินะคะ พ่อแม่พี่น้องลูกๆหลานๆที่อยู่ใกล้คุณยังไม่กล้าที่จะแบบ เรียกว่าทักข้อความมาหาคุณส่งข้อความมาหาคุณเลย นะกลัวว่าคุณจะไม่คุยด้วย <laughs> นะคะเป็นพลังงานของการที่แบบไม่กล้าแม้จะพูดกับคุณอะนะคะ คนใกล้ตัวนะเนี่ย และพลังงานที่อยากจะหยุมหัวคุณนะคะ พลังงานที่ เป็นครูบาอาจารย์นะคะ คนที่เหมือนกับว่าเห็นความผิดพลาด เห็นความบกพร่องในสิ่งที่คุณทำนะคะ หรืออาจจะเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะ อยากจะบอกกับคุณว่าสิ่งที่คุณเจอเรื่องราวที่คุณเจอความทุกข์ใจ นะคะ ความโกรธความโมโหที่คุณเจอนะ เจอใครทำร้ายจิตใจมาเนี่ย อย่าเสียใจ อย่าซึมเศร้า อย่าเศร้าโศกไปเลยนะ อย่าเก็บเรื่องราวตรงนั้นมาใส่ใจ สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ได้มาสนใจคุณตลอดเวลานะ ประมาณนี้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับคุณอ่ะ จะเสียใจทำไม จะเจ็บปวดเพราะคนเหล่านั้นทำไมนักหนานะคะ เออ ออกมาทำกิจกรรมทำอะไรที่มันแบบทำให้ตัวของคุณเองมีความสุขสิ และนะคะ พลังงานของคนที่อยากจะหยุมหัวคุณเป็นพลังงานของคนที่รักคุณมากๆนะคะ นอกจากเป็นพลังงานของคนที่อยากจะสร้างครอบครัวกับคุณ อยากจะเจอหน้าคุณนะคะ คุณอาจจะมีแฟนอาจจะมีคนรักที่เขาเหมือนกับเขาไม่เคยสารภาพรักกับคุณอะนะแต่ประมาณที่แบบเขามาหลงรักคุณก็ได้นะ เออ เป็นพลังงานของคนที่แบบเป็นห่วงเป็นใยคุณมากๆเลย กับสิ่งที่คุณทำ ณ ตอนนี้เวลานี้เขาเริ่มทนไม่ไหวแล้ว กับการที่แบบจะให้คุณทักไปหาเขา หรือว่าติดต่อไปหาเขา เขาจะติดต่อมาหาคุณเองจ้า เขาจะเดินทางมาหาคุณเองนะ เพราะว่าคิดถึงทนคิดถึงคุณไม่ไหวแล้ว ไปเอาไก่ออกจากกระทะก่อนนะ คนสิ่งนี้คือสิ่งที่ทำให้แม่หมอเสียเวลา ขออนุญาตนะคะ พลังงาน ของคนที่อยากจะหยุมหัวคุณมากที่สุดตอนนี้นะคะ เป็นพลังงานแบบไหนอีก อยู่ไม่ไกลไม่ไกล อยู่ในนะคะ อยู่ใกล้ๆตัวคุณเลย แต่ว่าคุณอาจจะสัมผัสรับรู้ไม่ได้นะ เป็นพลังงานของคนที่รักคุณมากๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ เป็นพลังงานของผู้หญิงอะนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เป็นห่วงเป็นใยคุณมากๆเลย แล้วเขาก็รู้สึกว่า เครียดเรื่องของคุณมากเลย จากที่คุณเคยเป็นคนที่นะคะ มีชีวิตชีวานะ หัวเราะต่อกระซิก อารมณ์เนี้ย อารมณ์ที่แบบเหมือน สนใจ แต่ชีวิตของตัวเองนะตอนนี้เวลานี้อ่ะ ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยคุณเป็นอะไรเนี่ย เก็บเนื้อเก็บตัว ทำแต่งานหาแต่เงิน นะ ปกติคือแบบ เออ ชอบไปเที่ยว ชอบไปเข้าสังคม แต่ตอนนี้รู้สึกว่า คุณอะเสียใจแล้วก็จมปักอยู่กับเรื่องราวกับเหตุการณ์นะคะ ที่มันทำให้ตัวของคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะออกมาได้อะ เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว พลังงานตรงนี้ นะ เขาเห็นว่าคุณคือแบบ เฮ้ย จะลากคุณออกมาจาก ในเซฟโซนของคุณจะได้ไหมเนี่ย แต่คุณก็ทำงานเนาะนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่า เออ เดี๋ยวคุณก็คงจะ รู้เองแหละว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวคงจะเลิกเสียใจไปเองแหละอารมณ์นี้นะคะ อารมณ์ที่คุณอกหักแล้วก็เสียใจคิดถึงเรื่องราวอดีตอะนะคะ ความสัมพันธ์อดีตก็ได้นะ คนคนนี้มีความเป็นห่วงเป็นใยคุณมากเลย และพลังงานที่อยากจะหยุมหัวคุณตอนแรกก็ จะเดินหนีไปแล้ว จะไม่สนใจใยดีคุณแล้ว จะไม่ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบคุณแล้ว แต่ก็อดนะ อดใจไม่ไหวต้องกลับมานะ ต้องกลับมาพูด ต้องกลับมาบอกให้คุณตื่นรู้นะ เป็นพลังงานของคนที่ คุณอาจจะไม่เชื่อว่าคนคนนี้เขา เหมือนกับอยากจะเห็นคุณประสบความสำเร็จนะคะ อยากจะเห็นคุณมีความสุขนะ อยู่กับครอบครัวอยู่กับสิ่งที่คุณทำ และเป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือนกับว่ารักไม่มีเงื่อนไขด้วยคุณพลังงานสุดท้ายเนี่ย จริงๆแล้วเขาไปจากคุณแล้ว แต่เขายังมีการส่งกำลังใจอะไรบางอย่างมาถึงคุณนะคะ ว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไร ไม่ว่าคุณจะเลือกสิ่งไหน ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจเลือกใคร นะ อันนี้เหมือนเป็นพลังงานของคนที่แบบแอบรักคุณข้างเดียวเลยอ่ะ เขาบอกว่าคุณจะเลือกใคร คุณจะเลือกรักใคร คุณจะเลือกทำมาหากิน หรือว่าคุณจะเลือกที่จะแบบอยู่คนเดียว เขาก็ยังเป็นคนในครอบครัวของคุณเหมือนเดิมนะจ๊ะ เป็นพลังงานเหมือนเป็นแฟนเก่าสามีเก่าคนรักเก่าเลยอะ ที่คุณเลิกลากับเขาไปแล้ว เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาก็ยังเป็นคนในครอบครัวของคุณเหมือนเดิมนะคะ อยากให้คุณคิดแบบนี้ นี่คือพลังงานของคนที่อยากจะหยุมหัวคุณ เพราะว่าเห็นคุณนะเศร้าโศกเสียใจนะคะ เก็บเนื้อเก็บตัวไม่ทำอะไร <laughs> ไม่ไปสุงสิงกับใครไม่เข้าสังคมนะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ